จากวันที่ฟ้านั้นเคยมองมน อ้ายเป็นคนมาเพิ่มแสงสว่าง เติมแฮงใจคอยอยู่ข้างๆ บ่เคยสนคำคนนินทา ชีวิตที่เคยเสียศูนย์ ได้อ้ายฉุดดึงน้องขึ้นมา ฮู้คักแล้วเด้ออ้ายจ๋า ว่าฮักแท้คือเจ้าคนนี้ คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของน้องมันหยุด หยุดลงที่อ้ายเท่านั้น น้องฮักอ้ายหลายเด้อ ขอบคุณเธอที่บ่ถิ่มปะกัน ฮักแท้มีแค่เจ้าเท่านั้น ฮักเบิดหัวใจน้องหล้า คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษก็คืออ้าย